Welcome all honored guests and families. คือตัว international มันย่อมาจากอะไร International Baccalaureate หรือที่เราคุ้นเคยก็คือ IB กรอบมาตรฐาน แต่จากที่เราฟังมาหรือเรียนรู้มา มันก็มีหลายชื่อเป็นหลักสูตรหรืออะไรแต่ยังไงก็ตามมันเป็นที่ยอมรับด้วยทั่วโลกเป็นคำถามเหมือนกันครับ160 5,900 แล้วก็ 1.95 ล้าน เราบอกเลยว่า IB เป็นกรอบมาตรฐาน มันก็คือสำหรับการศึกษาในคำพูดภาษาจีนเรามีคำว่า大繁至简อะไรที่ซับซ้อนนะจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ง่ายเรียบง่าย IB เช่นเดียวกันครับผม หลักของ IB จริงๆกับหลักของโรงเรียนมันต่อเนื่องกัน อย่างที่ประธานอย่างที่ครูใหญ่สมบินเขากรอกตั้งแต่ต้น教育以人为本สิ่งที่ IB จะพัฒนาคือ อยากให้นักเรียนเป็นผู้นำของตัวเอง เป็นเจ้าของการเรียนรู้ของตัวเองอย่างที่สิ่งที่เราสามารถทำได้คือ เราสามารถให้นักเรียนของเราเป็นเจ้าของการเรียนรู้ของตนเองมากขึ้น เราสามารถให้นักเรียนต้องคิดเป็น คิดเป็น นักเรียนต้องใฝ่เรียนใฝ่รู้ แล้วก็ต้องเป็นผู้ปฏิบัติ เพราะว่าในอนาคตเราไม่สามารถอยู่ข้างนักเรียนตลอดชีวิต อันนี้ก็เป็นที่มาของเขาเรียกว่าใฝ่เรียนใฝ่รู้ตลอดชีวิต终身学习者 lifelong learner มหาลัยที่ดีที่สุดในจีน มีสองที่มหาวิทยาลัยปักกิ่ง อันนี้เป็นที่หนึ่งแล้วก็มีอีกที่หนึ่งครับ เพราะว่าทุกคนทราบมหาลัยจุฬาลงกรณ์ใช่ไหมครับ โอเค เมื่อเช้าผมก็ได้เพิ่งเช็คข้อมูลว่ามหาวิทยาลัยลำดับทั่วโลกของจุฬาลงกรณ์229สองมหาลัยเมื่อกี้ผู้ปกครองบอกว่ามหาลัยปักกิ่งใช่ อันนี้เป็นที่หนึ่งของจีน อยู่ที่ลำดับที่ 14 ของทั่วโลก จะมีอีกที่หนึ่งต่อเลยชื่อมหาลัยชิงหวา อยู่ที่ลำดับที่ 20 ในทั่วโลก แต่ตรงนี้คือไม่ได้อยากจะเชิญชมเขาเรียกว่าชมมหาวิทยาลัย แต่ว่าคือ 3-4 ปีที่ผ่านมาเราได้ส่งนักเรียนของเราเอง ไปเรียนสองมหาลัยนี้ แล้วก็นักเรียนที่ไปมันมีจุดหนึ่งที่เหมือนกันทั้งสองคนเลย สิ่งที่เขาเหมือนกันทั้งสองจะเป็นเลขนี้ เลข15 ผู้ปกครองคิดว่านี่คืออายุใช่ไหมคงไม่ใช่เขาต้องไปเรียนตอนอายุ18แต่15ก็คือ15ปีที่อยู่ที่ไทยหัว ทั้งสองคนเขาเรียนที่นี่ตั้งแต่อนุบาล จนถึงม.6 แล้วก็ได้เรียน มหาลัยสองที่นี้ คณะธุรกิจนานาชาติที่ดีที่สุดในจีน จริงๆอันนี้มีหลายที่มากจริงๆแต่ ที่รองรับหรือว่ายอมรับดีจะมีที่หนึ่งที่ชื่อว่า มหาวิทยาลัยภาษาต่างประเทศ อันนี้ ขอให้ผู้ปกครองดูคลิปสั้นๆนิดหนึ่งเป็นอาจารย์จากมหาลัยนี้ เขามีอะไรจะ เล่า ถึงนักเรียนของเราที่ไปเรียนที่นู่น
我们是有6位来自普吉泰华的学生刚刚加入我们，他们分别在我们全英文授课和全中文授课的本科。然后这6个学生也是非常的活泼，可以看到在普吉泰华的这个教育语言，特别是语言教育的这个背景下，他们的英文很棒，中文也很棒。因此呢，他们在学校里非常的活跃，包括他现在就是有一个同学啊，妮娜，她是我的校园大使，然后还有杰豪，他也是那边也会帮我做很多的工作。
อันนี้เป็นอาจารย์จากมหาลัยนี้ภาษาต่างประเทศอันนี้ข้อมูลเช็คได้เป็นข้อมูลจริงเป็นอาจารย์จริงนะครับต้นเดือนนี้เขาได้มาที่เราเพราะ ปีที่แล้วเราได้ส่งนักเรียน6คน ที่อยู่ในรูปภาพบางคนอาจจะรู้จัก มันก็แปลก6คนนี้ที่ไปเรียนแล้ว คณะนี้คือเน้นด้านธุรกิจไม่ว่าจะเป็น international business หรือว่า economic financial e-commerce แล้วแต่ว่าเขาก็แบ่งเป็น3คนกับอีก3คน3คนเรียนด้วยหลักสูตรที่สอนเป็นภาษาจีน อีก3คนเรียนด้วยหลักสูตรที่เป็นภาษาอังกฤษ ประเด็นหลักที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ก็คือข้อแรกเขาบอกว่านักเรียนที่เราส่งไป เขามีความเป็นเลิศด้านภาษาจีนและอังกฤษ อันนี้คือข้อแรกสองคือเขาบอกว่านักเรียนเรามี2คนคนหนึ่งเป็น คล้ายๆ นักศึกษาสถานทูตหรือเปล่า ของมหาวิทยาลัยอีกคนหนึ่งเป็นผู้ช่วยด้านภาษาจีนกับอาจารย์เขาบอกว่าเด็กเรากระตือรือร้น อันนี้ก็แค่เล่าเป็นข้อมูล มาถึงปัจจุบันนักเรียนที่ไปเรียนที่จีนสาขาที่เขาเรียนจะต่างจากเมื่อก่อน ทีนี้เราก็ เทียบสองช่วงเวลา ปี 2011 ถึงปี 2018 แล้วก็ปี 2019 ถึงปี 2023 อันนี้ที่พูดถึงอันนี้เพราะว่า ปี 2019 เราจะมีศูนย์ตั้งขึ้นมา นานาชาติ International Business อันนี้ชื่อเต็มคือมหาวิทยาลัยภาษาต่างประเทศปักกิ่ง เพราะฉะนั้นมหาลัยจะอยู่ที่เมืองหลวงของจีนปักกิ่ง อันนี้คือที่หนึ่งสองก็คือหลักสูตรของเขาค่อนข้างจะต่อเนื่องของเรา เรามีสามภาษาของเขาก็เช่นกัน เขาจะบังคับจีนและอังกฤษต้องเรียนคู่กันไป เรียนหลักสูตรที่เรียนด้วยภาษาจีนก็ต้องเรียนภาษาอังกฤษเป็นข้อบังคับ แล้วก็มหาลัยนี้จะค่อนข้างจะอินเตอร์ดี เพราะเขายังมีพันธมิตรจาก 80 กว่าประเทศอีก ที่สองจะเป็นมหาลัยเซี่ยงไฮ้ที่เมื่อกี้ผู้ปกครองก็พูดถึงอยู่เราก็ MOU เหมือนกันเป็นคณะ International Business เช่นเดียวกัน อันนี้จุดแข็งของเขาหลักสูตรนี้เขาจะสอนเป็นภาษาอังกฤษ100%แต่จุดแข็งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นสถานที่ เพราะอยู่ที่เซี่ยงไฮ้เป็นเมืองที่พัฒนาเจริญมากจริงๆ ที่สามมหาวิทยาลัยภาษาและวัฒนธรรมปักกิ่งดูจากชื่อก็พอจะรู้แล้วว่าจุดแข็งของเขาคือด้านภาษา เมื่อกี้ท่านผอก็พูดถึงอยู่ว่า HSK ใช่ไหมครับ มันคือมาตรฐานที่วัดภาษาจีน ทักษะภาษาจีนของนักเรียนต่างชาติทั่วโลก ศูนย์สอบ ศูนย์ที่ออกเกียรติบัตรศูนย์ที่ออกข้อสอบ มาจากมหาลัยนี้ครับ เพราะฉะนั้นด้านภาษาจีนที่เป็นมาตรฐานที่ยอมรับก็คือนี่แหละรอ MOU ครับ มหาลัยเซี่ยเหมินหนึ่งใน top 20 ของจีน แล้วก็เป็นระดับที่หนึ่งด้านความสวยงามของจีน เพราะมหาลัยนี้เขาติดกับริมทะเลเลย ออกจากประตูมหาลัยก็คือทะเล สวยมากจริงๆ แล้วที่มากกว่านั้นคือเขามีจุดแข็งด้านวิชาเยอะแยะ แล้วก็เขามีสองที่ เขามีวิทยาเขตที่มาเลเซีย ซึ่งตรงนี้เขาก็เปิดหลักสูตรที่สอนด้วยสองภาษาเช่นเดียวกันจีนและอังกฤษใกล้บ้าน ส่วนสุดท้ายสองที่ดูจากชื่อ华侨คนที่มีเชื้อสายจีนก็น่าจะคุ้นเคย华侨ก็คือคนจีนที่อาศัยอยู่ต่างประเทศ อันนี้เป็นจุดประสงค์เริ่มต้นของสองที่ แต่ตอนนี้สาขาเขาก็กว้างขึ้นมาเช่นเดียวกันเมื่อกี้ผมพูดตั้งแต่ต้นว่าเรามีศูนย์ชื่อเต็มก็คือศูนย์ศึกษาต่อศูนย์การศึกษาต่อ เรามีทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ อันนี้ก็จะเป็นผู้รับผิดชอบหลัก ถ้าผู้ปกครองสนใจอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็เดี๋ยวก็เรามีบูธ อันนี้ก็จากที่ท่านผอเมื่อกี้บอกอยากจะให้เล่านิดหนึ่ง ทุกปีศูนย์ศึกษาต่อเรามีหน้าที่หนึ่งผู้รับผิดชอบต้องเข้าไปแนะแนวเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยสองเราจะเชิญมหาวิทยาลัยจากแต่ละสถาบันหรือมหาวิทยาลัยมาแนะแนวสามเราจะมีเขาเรียกว่าสอนเสริมภาษาจีนโดยผู้เชี่ยวชาญเช่นดูด้านนี้ก็คือเราเชิญอาจารย์จากมหาลัยภาษาและวัฒนธรรมโดยตรง แล้วอาจารย์ที่มาเขาก็ชื่นชมโรงเรียนเราประมาณ3ด้าน ด้านที่หนึ่ง พอเขามาถึงโรงเรียนแล้วเขาก็รู้สึก ชื่อโรงเรียนเป็นอาจจะเป็นยังเป็นชื่อจีนแต่เขารู้สึกว่าพอมาถึงแล้วครั้งแรก ที่เขานึกออกมาก็คืออินเตอร์ แล้วก็บอกไม่ถูกแต่เขาบอกว่าความรู้สึกเขาคืออินเตอร์ทั้งอาคารสิ่งแวดล้อมแล้วก็หลักการศึกษา ข้อที่สองคือเขาพูดถึงนักเรียน เขาบอกว่านักเรียนที่นี่ดูดี ดูดีนอกจากแบบมี บุคลิกดีแล้วก็มีมารยาทดีแต่เขายังพูดถึงว่าสุขภาพแล้วก็ เขาบอกว่าเด็กเราส่วนใหญ่ตัวสูง เพราะว่ามันคือปรัชญาของเราหนึ่งข้อก็คือที ด้านสุขภาพร่างกาย ข้อที่สามที่อาจารย์พูดก็คือ เขาก็ไปมาหลายที่แล้วทั่วไทยหรือจีนหรือต่างประเทศเขาบอกว่า เกือบทุกโรงเรียนหรือเท่าที่เขารู้โรงเรียนที่ใช้ IB ราคาที่ถูกที่สุด โรงเรียนนี้แห่งเดียว เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าคุ้มค่ามาก สุดท้ายก็อยากจะสรุปด้วยหัวข้อที่เราเขียนไว้วันนี้ก็คือ อยากจะให้ผู้ปกครองทุกคนนะ be confident by joining us to build a bright and prospectful future for your children. 是想让各位家长加入我们泰华这个家庭，我们一起携手塑造一个美好的未来。เชื่อมั่นร่วมสร้างชีวิต สร้างอนาคตให้ลูกขอบคุณครับ。